บัดนี้ ข้า คือความตาย คือผู้ ทำลายล้างโลก
ดร oppenheimer ดร oppenheimer ดร oppenheimer ไอ้เหี้ยโล้น
เออ อืมครับครับ
วันนี้ที่เราเรียกตัวคุณมาเนี่ยก็เพื่ออยากจะซักถามอัตชีวประวัติของคุณสักหน่อย ว่ามีที่มาที่ไปยังไงพ่อแม่ชื่ออะไรเวลาเป็นคลี่เนี่ยต้องใช้เวลานานแค่ไหน
อันนี้อย่าเรียกว่าซักเลยครับเรียกว่าเสือกง่ายกว่า
ผมเชื่อว่าคุณคงมีถ้อยแถลงเตรียมมาใช่ไหมช่วยอ่านให้พวกเราฟังได้หรือเปล่า
ครับครับครับใช่ครับ เอิงเงยชะเอิงเงยอันตัวข้าพเจ้านั้น
เดี๋ยวจะร้องลิเกเพื่อพูดดีๆดิ
โทษทีครับพอดีดูลิเกมากไปหน่อย อาจริงนะครับ อันตัวกระผมนั้น มีความพยายามที่จะ ศึกษา และไขปริศนาความลับของห้วงจักรวาล มาตั้งแต่สมัยที่กระผมยังจำความได้ ซึ่ง ทุกอย่างนั้นล้วนนำพาให้ผมได้มาพบกับ บางสิ่ง บางสิ่งที่ทรงอานุภาพเกินกว่ามนุษย์จะยังถึง ผมเข้าใกล้มันมาก แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่ง ที่ผมยังหาคำตอบไม่ได้ ว่าทำไมจักรวาลถึงต้องก่อกำเนิด ทำไมจึงต้องเกิดปรากฏการณ์แจงแบง
แบบ Big Bang ครับป่ะ
ครับครับ ดังนั้นเนี่ย ผมจึงต้องออกเดินทาง ไปพบกับผู้เชี่ยวชาญสาขาระเบิดบูมบูมวิทยา
มันมีสาขานี้ด้วยเหรอวะเนี่ย
จากทั่วทุกมุมโลก เพื่อหาคำตอบของคำถามนั้น ถ้าหากกระผมมีฉายาว่าบิดาแห่งระเบิดปรมาณูชายผู้นี้ก็คงมีฉายาว่าคุณทวดแห่งลูกระเบิด เป็นเกียรติอย่างมากครับที่ได้มาพบกับคุณมิสเตอร์บอมเบอร์แมน ว่าแต่คุณเป็นยังไงบ้างครับ ผมมีเรื่องที่อยากจะถามคุณสักหน่อยถ้าคุณไม่ว่าอะไร
คุณคุยอะไรกับเขา
บทสนทนาระหว่างเราทั้งคู่ไม่มีอะไรมากเป็นพิเศษ เพราะดูเหมือนผมจะเป็นคนที่พูดมากกว่า เนื่องจากคู่สนทนาของผมเขาไม่มีปากก็เลยพูดไม่ได้ แต่ ก่อนจากกันเขา ได้ให้ของขวัญผมมาชิ้นหนึ่ง
แล้วเขาให้อะไรคุณ
คนต่อมาที่ผมไปพบ เธอเป็นสาวน้อยคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆชื่อว่าหมู่บ้านโคมะ ข่าวว่าเธอเป็นคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องระเบิดปรมาณูเป็นอย่างมาก เพราะ การจุดระเบิดของเธอนั้นเป็นเรื่องที่น่าสนใจ มันไม่จำเป็นต้องใช้พลูโตเนียมหรือยูเรเนียม หรือแม้แต่แร่ธาตุใดๆก็ตามบนโลกใบนี้
แล้วเธอใช้อะไร
เธอใช้สิ่งที่เรียกว่าเวทมนต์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  เอาจริงผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจหลักการในการทำงานของมันมากสักเท่าไหร่ แต่ว่า มันก็มีผลข้างเคียงในการใช้ เวทมนต์อยู่ นั่นก็คือ หลังจากที่เธอใช้จุดระเบิดเสร็จ แม้แต่แรงจะขยับตัวไปไหนก็ไม่เหลือด้วยซ้ำ
คุณช่วยขยายความคำว่าเวทมนต์ให้พวกเราเข้าใจมากกว่านี้จะได้ไหม
จริงๆผมก็อยากจะคุยเรื่องนี้เพิ่มเติมนะ แต่คงจะไม่ได้ เพราะถ้าเล่นมากไปกว่านี้เราคงโดนฟ้องจนหมดตูดแน่ สถานที่ต่อไปที่ผมจะไปพบเนี่ยจัดว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่โทรมที่สุดบนพื้นพิภพนี้เลยก็ว่าได้ แต่ก็มีคำพังเพยกล่าวไว้ว่า แม้แต่โคลนตมก็อาจมีทองซ่อนอยู่ หากไม่มีสบู่แชมพูก็ใช้ได้ สถานที่นี้ก็เช่นกัน ขอโทษนะครับ ผมได้ยินมาว่าที่นี่มีนักวิทยาศาสตร์ที่เอาล้อมาทำระเบิดได้ ใช่ เราเริ่มต้นด้วยกันไม่ดีเท่าไหร่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หยุดเล่าก่อนดิ คือตั้งแต่ที่เราฟังมาเนี่ย ผมยังไม่เห็นคุณจะได้อะไรเลยนะ จากการไปมาสามที่เนี่ย
มันมีสิ ผมได้อะไรกลับมาด้วยนะ
อ่ะ อะไร มึงได้อะไรกลับมา
ก็แผลไฟไหม้ระดับ3 2ที่ ไฟไหม้ระดับ2 1ที่ แต่ เรื่องยังไม่จบเพียงเท่านี้ นี่ก็ใกล้ถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยสบตาด้วยเฮ้ย
วันนั้นน่าจะเป็นวันที่ใกล้ปลายฤดูใบไม้ร่วง ผมกำลังทำการวิจัยหลักการอาริงโบคาลิเบริงเกอร์อยู่ที่มหาลัย ขณะที่ผมกำลังเขียนสมการอยู่บนกระดานดำนั้น เขาก็ปรากฏตัวต่อหน้าผม
ใคร
เขาคนนั้นก็คือ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์
เฮ้ย เริ่มมีทรงว่ะ
อัลเบิร์ตพูดกับผมว่า
มีไข่ต้มอยู่ในตู้เย็น
โอ้ยเหี้ยว่าแล้วมันยังไม่เข้าเรื่อง
ผมรู้ตัวในทันทีเลยว่าท้องของผมนั้นกำลังต้องการสารอาหาร ผมไม่รู้ว่าจะทำให้ไข่มันร้อนได้ยังไงเร็วที่สุด ผมจึงนำไข่ต้มไปใส่ในเครื่องแยกโมเลกุล และทันใดนั้นเอง จู่ๆไข่ก็ระเบิดขึ้น แต่ภาพที่ผมเห็นมันไม่ใช่เลย มันเหมือนกับ ผลงานของปิกัสโซกำลังแสดงอยู่ต่อหน้าผม นิวตรอนส่วนเกินแตกตัวออกจากไข่ต้มทำให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ เป็นกระบวนการเกิดระเบิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ผมจึงนำทฤษฎีนี้มาใช้ในการสร้างระเบิดปรมาณู
อ่ะนี่คือคำตอบที่คุณหามาทั้งชีวิต อย่างนั้นเหรอ
เออใช่ มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนโลกกำลังเกิดใหม่ อยู่ในเครื่องแย่งโมเลกุลนั่น
งบประมาณกว่า 30 ล้านดอลที่เรา หมดไปกับค่าเดินทางก็คือ
เออแบบไม่มีประโยชน์เลยครับ
โว้ยไอ้เวน
เป็นยังไงบ้าง รอดหรือเปล่า
รอดรอดรอดฉลุยอยู่แล้ว
ฉลุยก็เฮียแล้ว